อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิพระพรบวรวิเศษอันดิเลกเตโช ชัยมังคลาดิเลกอเนกสวัสดีไมตรีจงมีแก้มท้าวพญาเสนาอำมาตย์ศรีธาตุราชกุมารให้อยู่สุขสำราญตาบต่อเท่าภริยาทั้งบุตรตาลูกเต้าขอให้ได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่แก่ก็คนทั้งหลายเคียงสำบายบางดาดเออมือนี้เป็นมือสันวันนี้เป็นวันดีวันดีที่อามุตตโศกเออมือนี้เป็นวันดี มือนี้เป็นมือมันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก้อนผาแอนมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าแทนผาจวงพระจันทร์ มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าคือ เขาหลวงไกลาดมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศสูนตะวัน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าพระจันทร์ใสซองแกงมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเขากวางยามเดือนสี่ มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเสาจีลูกสาวพระญาแถนพระญาพรมฝากฟาง มือนี้เป็นมือช่างงาหมอเทาว่ามือแข็งวันดีวันดีทีอามุตตะโศกปาทิโจกความลักขณา เผินจึงไปอาราธนาอาจารย์ผู้ฉลาดมานั่งอาจพูนขวนคูนขวนขึ้นเสมอจอมผาศาสตร์คูนขวนขึ้นเสมอธาตุสีจาน มือนี้เป็นมือสันวันนี้เป็นวันดีวันดีทีอามุตตะโศกตกนี่แม่นตกไม่จันขันนี่แม่นขันไม่แก้วคุณนั่งปุ่นแม่นแล้วโยมาเหียกเอาขวาน มือนี่แม่นวันดีคอยจึงสู่ขวนแก้วกูเกิดกลางเมืองบุญเฮืองงามยิ่งย่อยทั้งหนุ่มน้อยและปานกลางทั้งสาวห้ามและเฒ่าแก่พ่อแม่พร้อมลูกเต่าและนาลี ทั้งเศรษฐีและถ้วยขาทวนนาหมูเช่าเมืองบุญเฮืองงามเลิศฟามขืนขี้มาเอิ้นเหียกเอาขวนมาพลันพำพร้อมเท่าแจมานั่งล้อมเจ้าอยู่สอนล้อ ร หมดแจ้งเฮาทอนี่แล้วโยผ้าขวนขึ้นมันบ่มีแกนเมื่อแจ้งเฮาทอนี่แล้วโยผ้าขวนขึ้นมันกะบ่มีใดขอแจพระแจนไทยมาตัดสองโสรญาณลงมาโจมควันหลานเจ้าให้ใหญ่สูงลงมาจูงควันหลานเจ้าขึ้นในกวาง ว่าบัดนี้มาเดิมขวานเนยขวานแม่ยายสุขสมบัติไทยเอ้ย แม่นว่าควรเจ้าสิไปปลูกผู้เป็นหากก็ให้มาสาเมื่อนี้วัน นี้ แม่นว่าควรเจ้าสิไปปลูกหมากเป็นใบก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ ควรเจ้าไปปลูกหัวสิงไข่เขียวอ่อนก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ มานำทางคนทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอเท่าเอิญอยู่จ้อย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 ขวัญเจ้า ให้ด่วนมา ให้ด่วนมา เด้อ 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 ว่ามาเด้อขวัญ เด้อขวัญเอ้ยขวัญแม่ยายสุขสมบัติไทยเอ้ยขวัญในและขวัญนอกขวัญขอกและขวัญข้างขวัญแนวบางกลมจิ้วขวัญทองหน่อยและห้าวนมนะขวัญผมดำดูอาจขวัญปากต้านแล้วเจรจาขวัญตาและขวัญคิ้วขวัญนิ้วและขวัญแขนขวัญขาแผ่นกลางไหลละไม่นั่นขวัญหูก็ให้มาสามือนี้วันนี้
มาเด้อขวัญเอ้ย
แก้มขวัญแก้มและขวัญคอสามสิบสองขวัญน้อยเจ้าฝ่าวเจ้าฟังพวกพ่อแม่พี่น้องลูกหลานพากันนั่งอยู่บ้านคอยท่าเจ้าดวนมา ละ มา เดินเดินขวัญแม่ยายสุขสม้บัติไทย
ควันเอ ยมาเด้อ
เอ้ย ขวัญเจ้านั้นอย่าได้หนีไปนาแม่นไปนาหรือไปให้ยานไปหลวงป่าไม่ไปสมสร้างแม่พาย ยานเสือไล่เสือเฉียวเสือเหลืองและเสือโคงยานไปลงล่องน้ำลอยเล่นแม่กระแส ยานมูอยากปากแหลยานมูแจผักกวางสิดึงจองลงวัง ยานสัตว์สามีพิษที่ตอดตายง่ายไว้ แม่นเจ้าไปหาเล่น นอนเว้นให้เจ้าตื่นเนื้อยาย เอ้ย ให้เจ้าลูกเจ้าเฟือนอย่าไปข้างอยู่ดอนลำอย่าไปสุกหัวหลับอย่าไปขับตาสน แหมคืนอยู่บ้านเพิ่น เสียงพอพามเหียกเอื้อนนี่มาเข้าแม่นสู่ชิง อย่าไปหยุดอยู่นิ่งทั้งทงให้แดดเผาเด้อยายเด้ออย่าไปเศร้าในดอนไปพักนอนอยู่เงาไม่ มาไว้ไว้ลูกหลานท่าหิมาสา ให้หอดบอนแม่ยายเอ้ย อันพอพามคำมอนได้เป็นคนเหียกเอินอย่าหันหน้าแม่นอวยหนี กินข้าวผีให้เจ้าหากเด้อยายเด้อเชี่ยวหมากผีให้เจ้าคายสูบยาเขาให้เจ้าทมให้เจ้าบวนเจ้าล่างวางทิมเราจังมันล่ะพาเขาต้อนลูกหลานแจงมาคอยใส่ละผ้าเขาไปไม่ย่ายเขาคือบ่มี อ่าแจงมาเด้อแจงมาเด้ออ่า ผ้าเขาตอนลูกหลานแจงมาคอยผู้ป่ามีได้แจงเตรียมมาไว้ กล้วยหรืออ้อยข้าวหวานลูกหลานแจงป่าปิ้นเปียงประจงจำแก้วบองนะเสินขวัญเจ้าก็มากินให้มันยิ้มเด้อแม่ยายเอ๋ยขันแม่นกินอิ่มแล้วกินอิ่มแล้วเสินขวัญแก้ว เข้าสู่ชิง
มาเด้อขวัญเอ
เข้าสู่ชิง
้ย
เนยเด้ อ เด้อ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัย สัพพกอจันไลให้ห่างไกลไลเว้น สัพพเชนเว้นของอย่ามาจองจำจองอย่ามาแต่ต้อยตองอย่ามาของเกี่ยวพัน ให้คุณแม่ยายนั้นได้อยู่ซุ่มจินเย็นสัพพเวนภัยมารอย่าผ่านมาทางพี่พากันหนีไปหนาอย่ามาค้าของเกี่ยวให้หลบหลีกผีกเว้นอย่ามาไก่แม่ยาย อย่ามาพานอย่ามาภายให้เล่าสุขสบายอายุมันขวัญยืนให้เป็นเงาเป็นโหม ให้เป็นโกกเป็นเงาให้เป็นเจ้าแม่เมืองเพิ่นยังว่าเงาไม่ใหญ่ในน้ำเพิ่นเอิ้นว่าพญาป่าฝ่ายน้ำใหญ่อยู่เหนือนาเพิ่นเอิ้นว่าพญาเขาอันผู้เฒ่าในหมู่บ้านเพิ่นเอิ้นว่าพญาคน ให้แม่ยืนยาวดนอย่าเฝ้าขู่เฝ้าลวงอย่าเฝ้าแหงเฝ้าห่วงให้เป็นแม่พญาคน ให้อยู่ไปดนดนอายุยาวเกินน้อยอย่าเฝ้าแข้งเฝ้าคอยอันถอยลงตรงต่ำ ให้แม่ตั้งเทียงมันในบุญปั้นล้อหลอม ให้บุญนำทำพร้อมถนอมสู้อยู่สวยแม่ยายสุขสมบัติไทยเอ๋ยเจ้าอย่าเจ็บเจ้าอย่าป่วยเจ้าอย่าหนาวเจ้าอย่าหอนให้บุญป้อนแม่นป้อนน้ำ คนเกิดดนเพิ่นกะเอิ้นว่าเท่าหลายปีเอิ้นว่าแก่ได้เป็นพ่อเป็นแม่ของหมู่ลูกและเต้าจนป่านนี้ต่อมานให้เจ้ามีอายุมันขวัญยืนยาวต่อเด้อแม่เดินให้เจ้าได้พบพ่อจนว่าได้พบพ่อพ่อลอยดอกบัวปี แม่จังนี้ไปนาเป็นนางเทพธิดาอยู่สวรรค์บันบอน แม่เอ้ยแม่เดี๋ยวนี้เด้ออยู่น้ำลูกสากรอยู่น้ำหลานสากรจังค่อยขึ้นสันฟ้าบัดภายนาม แม่จังเมือนแม่จังเมือน อยู่ดีมีแห้ง เดิน
มาเด้อขวัญเอ
เดิ้
ย
น สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพโสถีภวันตุเต สาธุ หลานนั่งบ่ได้ดอกให้หลานเอา เออเอาเอาสาธุบ่เป็นทางบ่เป็นทางแม่อ่าเออเออสาสาธุสาธุเจงมีอายุโน
แขนพ่อกับมีดป้ายไปเลย
เออเอาเอาขอเชิญเด้อขอเชิญเด้อเชิญพ่อเชิญแม่เชิญพี่เชิญน้องผูกคอต่อแขนให้แม่อายายของเฮาเด้อ เอาเจ็บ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 ไปให้สักเจ็บได้ไป อ่า สาธุ ครับครับ สาธุสาธุสาธุเออ อ้าวน้ำมันนี่ อมสะซืนสะซืนน้ำมันนี่ดีล้นเลือนกว่ามูน้ำทั้งหลายเด้อ แม่นจักเป็นจักตายจักโพดภายขึ้นใดน้ำอันนี้พระอินทร์ตกแต่งไว้แต่ปางเมือหนหลัง น้ำอันนี้ได้มาจากโพรังบอนพระเจ้าตาเจตน้ำอันนี้ได้มาจากประเทศเขตบอนอินเดีย ได้มาหดเสาเสียเสาเฮือนและเสาเหล่าหดไปทั้งก่อนเสาทั้งบอนขี้ไฟ หดทั้งของขี้เดียดจังไล่เครื่องสตาอาวุธ หดทั้งขุดทั้งแก้วแขวเขานองง่าสังขยาเกิดมาตั้งแต่ก่อนแม่นสิหดทอนเท้าก็ก้าวเกิดเป็นพญาแม่นสิหดเทพพยุดาก็เกิดเป็นองค์พันแพ้วน้ำอันนี้หักแม่นเน่าตะนำเต้าแก้วของพระโคดมคนทั้งหลายได้พากันนิยมแตกเต้าเข้าคืนน้ำอันนี้ดีก็ต้องน้ำแนวอื่นบ่ต้องโศกาแม่นสิหดใส่เท้าพญาก็ได้ขึ้นเสวยราชขึ้นครอบครองปราสาทคล้องลาดคล้องเมืองหดใช้คุ้มพร้อมเหลืองคนไข้คนป่วยก็แม่นน้ำอันนี้เด้อหดไปสู้ไปช่วยผู้เฒ่าแก่ชราการหดใช้เคหาสถานบ้านเลื่อนที่อยู่ก็แม่นน้ำอันนี้หดใช้พระแก้วกูเขาพระสุเมนก็แม่นน้ำอันนี้เด้อหดแล้วหายเขาเข็นเว้นกรรมอุบาทก็แม่นน้ำอันนี้เคาะขาดให้หายขาดไปเสีย เด้อแม่นเสียหดให้ คุณแม่ย่าเจ้าของขวัญนี่ก็ได้บุญล้นเหลือกุศลล้นคายแม่นเสียหดใจของขี้ร้ายขี้ไล่ก็เกิดจะเป็นของดีแม่นเสียหดใจราชสีก็ขึ้นสู้ทำสู้คู่หาแม่นเสียหดใจคนชราหัวขาวหัวงอกก็สิได้เลิกออกมาเป็นหนุ่มเป็นสาวมีกำลังแผ่วเผาปานสาวขึ้นใหม่เด้อ แม่นเสียหดไปใส่เท่าทั่วทิศสาหนใดก็ดีหากมีรัศมีสีใสของแก้วน้ำอันนี้หากแม่นน้ำเต้าแก้วของพระอินตาพุงมุเทพพระดุลาเพิ่นมาตกแต่งใบตัวผู้ขานี่จังได้เอามาเที่ยวหดคนหดแต่หายกังวลบ่ให้โศกบ่ให้เศร้าเด้อหดได้ได้ผู้เฒ่าให้ปัวเป็นนมเป็นสาวหดแต่คนชราหัวขาวๆก็ให้ได้เป็นสาวเป็นบ่าวซ้ำน้อยหดใจผู้น้อยในผู้น้อยก็ได้อายุเป็นร้อยกว่าปีพุ่นเด้ออมอุอะมุมะมุนมาอายุโนสุขังพลังสาธุ อ้าวขอเชิญเด้อคุณพ่อคุณแม่สาธุ
ครับ เอ่อ ครับคุณพ่อคุณแม่เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้านาสุขุสุคนนะครับ บ่ว่าสิเป็น นะครับพี่น้องผู้ที่มาจากทางไกลทางไกลนะครับเห็นแต่หนาญาทองมีแวบแบบเข้ามาตัดสวยเติบพอสมควรผู้ท่องจันทร์ นะครับก็ตลอดทั้งพี่น้องและทั้งหลายๆนะครับที่มาจากขอนแก่นแน่จากบ้านหนองขามนุ่นเสี่ยวเฮา
ครับครับพ่อ
นะครับ ขอสถานที่แป๊บหนึ่งนะครับเด้อบาด จัดโต๊ะสิจัดโต๊ะนี่ละทางหลังนี่ละมองพี่น้องนั่งนี่ละครับต้อหน้าผ้าขวัญตัวนี้นะครับสิจัดโต๊ะอาหารนะครับ ขอเพื่อให้พี่น้องได้ ร่วมรับทานอาหารน้ำกันนะครับแล้วก็ข้างบ้านแดดไล่ไปนอนน่ะเนาะ <laughs> นะครับข้างบ้านท่านแดดเอาบัดนี้พี่น้องพวกที่พ่อวางได้นะครับมายกเอาผ้าเข่าออกไปนะครับเด้อ พี่น้องลูกหลานนะครับผู้ที่
ครับอ่า
มายกผ้าเข่าออกไปนะครับ
เอ่อการผูก เออขอให้คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องของเฮาผู้มีน้ำจิตน้ำใจ เออมาผูกคอต่อแขนแม่ยายของเฮาแล้วก็มาผูกแขนให้เออพออ่าพอพามน้ำมันเถอะครับเนาะ เออก็บ่เป็นคนเสือใดใช่สืออื่นดอกพอพามนี่ก็ได้เนาะครับผมแม่พี่น้อง เออก็ถือว่า เออพระ ครูอดุลปัญญาพิรักษ์นี่ถือว่าเป็นลูกไส้ผู้หนึ่งกับอะไรเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเด้อเอิ้นว่าเป็นลูกบุญธรรมไปไสมาไสเราก็บ่ทิมพอดอกเราไปไสเราก็เอาพอไปนำพอไปยากเราก็เออให้ไปเนาะครับเนาะ เออมาจังซี่ละมาเอาบุญเอาท่านจังซี่ละก็เอิ้นพอมานำเออก็ขอกราบขอบพระเดชพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วบัดนี้ พวกพ่อแม่พี่น้องได้มาทำบุญสร้างนำกันบ่ประมาท พวงพญาติโลกให้กายเป็นหางเคียงขออ้างอิงเอาคุณแก้วรัตนะทั้งสามคือพุทธังธัมมังสังฆังให้ซอยพองไปได้ ทำมันใดขึ้นนาหาอันใดให้สูงเด่นนะบุญอย่าในละเบนเว้นอย่าได้พบพ่อขอให้ได้แต่มั่งมี ทำความดีอย่าให้สูญเสียเศร้า บุญพลาของเฮาอย่าสะได้เว้นวางให้ซอยปลูกซอยทางให้ซอยแก่ซอยไงขอให้ได้แต่ต้นคำแม่นสิทำหรือสิไหวนบหาคุณในบุญสวยความเจ็บป่วยก็มาอยู่ใกล้จงบังไว้อย่าให้เห็นส่วนเงินคำก็จะได้ละเว้นนั่นไก่ห้างมีป่า แล้วบัดนี้ให้ไหลมาไหลมาสู่กระเป๋าให้เต็มเป้งอย่าได้เก่งยำยานบ่แม่นโจรบ่แม่นมานยาสยานกระเป๋าใหญ่ พี่น้องเอ้ยสมพ่อมีให้พี่น้องได้มี ถมพ่อได้ให้พี่น้องนั้นได้กันสมดาม ดังมนุนละดังมนุนเอินเอินเอิน เออพวกพี่น้องได้มาทำท่านสร้างเอาบุญบ่ประมาท เงินสลึงวาดเพียงหักเพียงพร้อมพำมวนออกจนจบครบถ้วนมุ่งมวนใจใสหวังสิไปเมืองแม่นบอนแดนสวรรค์ฟ้า แต่มันจนใจขาแถมพรคิดบ่ออกบอกก็บอกบ่ได้แนวที่ให้ดอกแข็งพร ยังได้แปลงก้อนเกี่ยวแถลงกำกุมกอดคือตาบอดบ่หวนคำสั่งโดดดังกันละทำมันในคอยได้สิ่งนั้นสมดังมโนหมายให้บุญไหลใส่ยาวยกย่อปอปันวัสนาจะได้สั่นทำมันในเกินค่าหาอันใดเจ้าพ่อย่อขึ้นในมังมี ปลูกหมักม่วงหมักมีเป็นหน่วยสุกหวานปลูกหมักพร้าวหมักตาลในหน่วยหลายแสงย่อยปลูกหมักเขือหมักแข้งในแสงหนาผลมากปลูกหมักแตงหมักตามไม่งามขึ้นลื่นโตดแม่นเออผักอีตูเตียยอดปงให้เป็นเงินจึงไข่ในสวนปงมาเป็นทองแทบปรารถนาทั้งหลายแหล่ให้เป็นเงินเข้ามาแวไปเป็นทองเข้ามาแว ให้มาทอดน้ำคุณพ่อให้มาทอดน้ำคุณแม่ได้ทำบุญเมื่อนี้ได้นำเจียน แม่นใส่ทาง แม่นใส่ทาง เอิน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  สาธุ